สวัสดีวัยรุ่นดาวนามเมกทุกคนนะครับ นี่ก็คือแบบจุดแข็งของพี่เองนะครับ พี่ก็มีแบบว่าคอมเล่นเกมแรงๆนะทุกคน พี่ก็มีแบบโร YouTube 100,000 sub และที่สำคัญนะครับ พี่ก็มีแบบโล YouTube 1 ล้าน sub อีกต่างหากนะครับ แต่ว่านะครับจุดอ่อนของพี่ก็คือพี่ก็ ขี้เกียจทำคลิปไปหน่อยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็พี่ไม่มีกำลังใจทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่าคนดูไม่ยอมกดไลค์กดติดตามกัน มันยากเหรอครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ พี่ก็จะมาปั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุดก๊อตจิกลับมาแล้วหรอ อุ้ยมีลูกซองกระปอมยักษ์กลับมาด้วยนะครับ แค่9เพชรเองอ่ะอ๋อแต่ว่าวันนี้นะครับ พี่ใส่แบบชุดสีฟ้ามา พี่ก็กะจะมาเอาชุดก๊อตจิสีฟ้านะครับ ทุกคนก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากจะได้นะครับอ่ะทุกคนอยากได้อะไรมากกว่ากันนะครับ ระหว่าง 1 ชุดก๊อตจิบวก 1 หรือจะเป็นคาตานะสีฟ้าไฟฟ้านะครับ บวก 2 มา แต่ว่าพี่ก็กะจะสุ่มหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าพี่เหลือเพชรนะครับ แต่ว่าพี่ก็จะมาดูนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาปั้นไอดีเท่าแบบสาระเลยนะครับ ก็คือเซิร์ฟดาวนาเมกเป็นเซิร์ฟที่พี่แบบว่าซื้อมาเล่นเองคนเดียวครับ ทั้งเซิร์ฟมีแค่พี่หนึ่งคนนะเซิร์ฟนี้ พี่ก็จะมาปั้นไอดีเซิร์ฟนอ1ภาคอีสานของพี่นะครับ ก็ภารกิจเราวันนี้ก็คือแบบว่าชุดก๊อตจินะครับ พี่ก็มีงบอยู่เอา1,000เพชรละกันนะครับ300 บาทพอ คือไม่มีตังค์เติมเกมครับช่วงเนี้ย หลังจากที่เราเติมอุ้ยเอาเฮ้ย เอาได้อย่างนี้เลยเหรอครับ คือแบบ99เพชรเราก็จะได้ skin ปืนมา2กล่อง แต่ถ้าเติม500เพชร คาตานะมาเลยนะครับ คือคาตานะไฟฟ้า อุ้ยดูดิ เท่นะครับ ไม่ใช่แบบเอฟเฟกต์กระหล่องกองแก๊งนะครับเชื่อว่าถ้าคาตานะนี้เข้าเซิร์ฟไทยนะ 2,000 เพชรแน่นอนครับ ดูดิอย่างกะเอฟเฟกต์ในอนิเมะทุกคนดูดิครับ ดูหน้าล็อบบี้ดีว่าที่ขนาดไหน
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, had me thinking.
ว้าวเท่เกิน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 ไปหรือเปล่าเฮ้ยน้องคาตานะใหม่เท่ปะ
เฮ้ยเท่มากเลยครับพี่เปรี้ยวมาจากไหนอะครับ
อู้เอฟเฟกต์คาตานะแบบอนิเมะอะเท่เกิน
ไหนวะพี่
เท่ปะน้องเท่ปะน้องคาตานะใหม่พี่เท่ปะ
เออ ได้มาจากไหนนี่พี่ โคตรเท่
เท่ปะเท่ปะเท่ปะเท่ไหม เท่จังเลยนะ เท่จังเท่จังเท่จังเลยโอ้ มาครับทุกคนครับหลังจากที่เราดูคาตานะเสร็จนะครับ หลังจากที่พี่เห่อคาตานะเสร็จว้าว แค่19เพชรเองหรอครับเนี่ย1กล่อง19เพชรมีโอกาสได้ถาวร เป้าหมายเราก็คือกอจิสีฟ้านะครับ ตัวนี้เลยเป้าหมายเรานะครับ ตัวนี้มีสีเขียวสีน้ำเงินสีอู้กอจิเพชรชมพูอะไรก็มาหมดมาครบนะครับ เราสุ่มล็อตแรกไปเลยครับ1กล่องเบาๆ ชิ้นส่วน2กล่องเบาๆ โอ้โห 3กล่องอะ โอ้โห อันนี้คือแบบกากสุดของกากสุดนะคือแบบเกลือสุดของเกลือสุดเดี๋ยวพี่ไปเลยครับผม10กล่อง โอ้ คือ GM เดี๋ยวนี้หิวตังค์แล้วเหรอครับเนี่ย คือถ้าเราก็คือแบบมันก็การันตีเกลือนะครับว่าจะได้นะครับก็คือต้องเอา ชิ้นส่วน199ชิ้นไปแลกนะ ทุกสีเท่ากันหมด หรือไม่ก็ไปแลก skin ปืนกล่อง skin ปืนก็ได้นะทุกคนนะครับแต่คือมันจะเกลือเกินอ่ะอีก10กล่องดิ โอ้ เกลือมากเลยนะแม่เกลือมากเกลือมากเข็ม เปิดได้เกลือนะครับอ่ะอีก10กล่อง โอ้ ปาดว่าพี่เปิดทีละกล่องดีกว่าน้องๆ พี่ทำใจไม่ได้นะครับพี่ขอเปิดทีละกล่องแล้วกันนะครับ เฮ้ยคือจะไม่มาจริงๆหรอวะพันเพชรเนี่ยพันเพชรคือไม่ได้ก๊อตจิไปใส่เลยหรอครับอุ้ย ปาดว่า ปาดว่า อุ้ย5ชิ้นส่วน โอ้อันนี้คือช่วงเข้าสู่ช่วงแป๋มวัดเกลือของจริงนะครับใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้เม้นมาเลยแป๋มวัดเกลือ โอ้ มาดูกันว่าจบคลิปนี้พี่จะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะน้องๆนะครับหมดแล้วหรอพันเพชรพี่อะ ได้มา72ชิ้นโอ้ พอเดี๋ยวเราเอาไปแลกลูกซองไฟแล้วกันนะพี่อยากสุ่มเอาลูกซองไฟแลกได้แค่14กล่อง ไปนึงพี่มีวิธีการทำให้ไม่เกลือดูครับจับตาดูจับตาดู เฮ้ยน้องน้องจุ๊บเมาส์พี่หนึ่งทีดิน้องสมัย อ๋อมึงจะกดเปิดทำไมอ่ะให้จุ๊บเฉยๆเอา โอ้ โอ้น้อง14กล่องนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรนะทุกคน ปั๊บ ว้าวเช่า7วันนะทำไปเล่นไปนะครับผม ก็คือว่าไม่ได้ก๊อตจินะครับจะได้คาตนะแล้วก็ ลูกซองเราได้มาทั้งหมด33วันเอาเวอร์ไปหรือเปล่าครับเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุกคน อย่างเงี้ยไปลองเล่นไหมไปกดเล่นไหมครับแต่พี่ข้องใจอ่ะพี่ไม่มีชุดก๊อตจิเล่นอ่ะพี่หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ เดี๋ยวพี่ขอกลับไปเล่นไอดีหลักพี่แป๊บนึง
5 minutes later.
<laughs> ในที่สุดพี่ก็ได้ชุดก๊อตจิของพี่มาสักที โอ้ยนี่มันชุดทีเล็กนี่หว่าติดปีกซะด้วยนะครับ หายากชุดเนี้ยเดี๋ยววันนี้พี่จะไปรีวิวชุดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะได้ชุดก๊อตจิไปเล่นตามพี่ปะเดี๋ยวพี่จะรีบแบบจบเกมไปเลยนะครับชุดก๊อตจิมันก็ต้องใส่กับ skin สีฟ้าไหมอะทุกคนนี่ปะนี่ฮะชุดนี้สีฟ้าสีน้ำเงินพี่ก็จะได้เป็นลูกซองรัวแล้วกันนะครับน้องๆก็คือพี่ไม่มั่นใจนะครับว่ามันชุดก๊อตจินี่มันแปลว่าอะไรนะครับมันใช่ตัวไดโนเสาร์หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเพราะมันมีกระดูกสันหลัง ดึงหัวไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอมังกรนะปัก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  ว้าวตายหนึ่ง ราชาอัตวานอหนึ่งครับแป๋มวัดดวง ซึ่งโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับใครที่แบบมาดูคลิปมาเป็น FC พี่ดูคลิปบ่อยก็จะรู้แล้วครับว่าโหมดเนี้ย ก็คือว่าสลับกันซื้อปืนฝั่งละ2เกมนะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆเกมสุดท้ายซื้อปืนอะไรก็ได้แค่นั้นแหละ มันจะเล่นปืนเดียวกันมันวิ่งมาทางนี้นะครับนั่นนะ โต เฮ้ย เฮ้ยแม่นางยิงอแม่นางยิงพี่หมื่นแรงไปหรือเปล่าพี่ขอสัก 5-1 แล้วกันนะครับเกมนี้ตอนนี้ตีเสมอมา 1-1 ก็คือว่าเมื่อกี้เราชนะ1เกมแพ้1เกมก็คือครบ2เกมแล้วก็จะเปลี่ยนฝั่งซื้อปืนนะครับเป็นอีกฝั่งเขาจะเป็นคนซื้อปืนให้เราอู้ยูซี่โอ้ยูซี่ยูซี่ พลังดึงหัวพี่ขอ เอาจริงแป๊บ อะไรอ่ะร่วง อุ้ยอุ้ยเปิดโปรปะเนี่ยแบบวัดดวงเปิดโปรคนดังเปิดโปรหรือเปล่าครับเนี่ยอ้าว น้องๆอย่าร้องกันนะครับว่าพี่เปิดโปรอ่ะใครที่อยากจะเห็นว่าปัจจุบันพี่เล่น Free Fire เก่งหรือเปล่า พี่แป๋มจ้างเล่นหรือเปล่าครับจัดฉากหรือเปล่าก็ให้มาดู stream พี่แล้วกันนะครับถึงจะไม่ได้ stream เมื่อแต่ช่วงเนี้ย ไปเลยไปครับวิ่งชาร์จนะครับชุดก๊อตจิ มันก็ดูแบบว่าสวยดีครับเหมาะสำหรับสายถ่ายคลิปนะ สายถ่ายคลิปหัวแตกว้าว damage แดงวัด คือชุดก๊อตจิเนี่ยพี่แนะนำว่า ใครชอบสะสมชอบแฟชั่นชอบถ่ายคลิปตอกตอกชอบเข้าโซนต้องจัดนะครับต้องมีนะชุดนะอ่ะแถมให้ด้วยกิจกรรมแคนด้วยครับเนี่ย เป็นชุดแบบยอดนิยมมากเลยเกมนี้เล่นเวกเตอร์คู่ครับจัดไป เปล่า ทางนี้จ้ะโว้ว้าวว้าว เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมยิงไม่ตายอ่ะ อุ้ยเขาอยากจบเกมแล้วตัวเองอ่ะ คือตอนนี้พี่ cast เกมก็แบบเวลา 2:00อะครับทุกคน ที่พี่แบบรักคนดูขนาดไหนอะครับกลัวน้องๆไม่มีคลิปดูกลัวน้องๆเหงากันอะไรเงี้ยขอแค่ทุกคนมาดูคลิปพี่ก็กดไลค์กดติดตามระเบิดดัก ไม่โดนว่ะ ก็กดไลค์ให้พี่หน่อยได้ไหมล่ะ เฮ้ยยิงหมดแม็กไม่ตายอีกแล้วนะอีกแล้วนะ นี่ซัดหมดแม็กอย่าซ้ำศพนะครับอย่าซ้ำศพแล้วก็เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับเอ้า อีกฝั่งได้เป็นคนซื้อปืนให้เราเฉยนะครับทุกคน เป็น Desert แล้วก็ลูกซอง ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่นี่มันเทพเจ้าลูกซองนะครับอันนี้มาที่ขอ one shot ขอ one shot ได้ไหมอ่ะ โป้งอุ้ย โป้งล่วง เป็นไงครับไดโนเสาร์ไม่กินพืชนะครับอันนี้คือพันธุ์กินเนื้อนะ ผู้ล่าครับอันนี้คือเป็นผู้ล่า ไม่ใช่แบบไก่สนามจะมาให้น้องให้อจงอเจ้าได้แต้มฟรีนะพี่มันโตตึงครับโอเคนะครับคลิปปั้น ID EP นี้ก็จบไปแล้วนะครับใครที่แบบอยากจะไปสุ่มชุดหรือชอบชุดก๊อตจิสีไหนก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมก็น่าจะเข้าไทยอยู่นะพี่ว่าคือพี่ก็ปั้นไม่ได้นะครับพี่ก็เลยได้กลับมาเล่น ID หลักตัวเองนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามมันต่อไป ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เจอผีนะครับ See you.